สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 นะคะคณิตศาสตร์กับครูน้ำค่ะเรายังอยู่ในบทของเศษส่วนเรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วนนะคะก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนรู้อยากให้นักเรียนท่องสูตรคูณแม่ 9 ถึงแม่ 12 ก่อนนะคะแล้วกลับมาเรียนรู้อีกครั้งค่ะนักเรียนท่องกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะงั้นเราเริ่มตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะโจทย์ข้อนี้นะคะเชือกเส้นที่ 1 ยาว 1 เมตรเส้นที่ 2 ยาวเศษ3ส่วน4เมตรและเส้นที่ 3 ยาวเศษ7ส่วน8เมตรนำเชือกทั้ง 3 เส้นมาวางต่อกันจะได้เชือกยาวกี่เมตรวิธีการคิดและหาคำตอบของครูคำว่าเชือกทั้ง 3 เส้นมาวางต่อกันก็คือการบวกครูก็จะนำเชือกทั้ง 3 เส้นนะเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 และเส้นที่ 3 มาบวกกันค่ะครูก็จะเขียนความยาวของเชือกเส้นที่ 1 นะคะก็คือ 1 เมตรบวกด้วยความยาวของเชือกเส้นที่ 2 เท่ากับเศษ3ส่วน4เมตรและสุดท้ายนะคะบวกความยาวของเชือกเส้นที่ 3 เศษ7ส่วน8เมตรค่ะก่อนที่เราจะบวกกันได้นะคะตัวส่วนเราต้องเท่ากันก่อน 1 เป็นจำนวนนับถ้าเราจะเขียน 1 ให้อยู่ในรูปแบบของเศษส่วนนะคะก็คือ1ส่วน1นั่นเองค่ะทีนี้เราก็มาหาครณนะคะของ 1 4 และ 8 ว่าเท่ากับเท่าไหร่และทำส่วนนะคะให้เท่ากับจำนวนนั้นค่ะ1 4 8 2 2 หาร 1 หารไม่ได้ใช่ไหมคะดึง 1 ลงมา2หาร 4 เท่ากับ 2 2 4 8 ยังมีจำนวนใดอีกที่หาร 2 และ 4 ได้ลงตัวก็คือ 2 ค่ะ 2 หาร 1 หารได้ไหมไม่ได้ก็ดึงลงมาเหมือนเดิมค่ะ 2 1 2 2 2 4 ค่ะ 1 เราไม่ต้องคูณนะคะเพราะว่า 1 คูณจำนวนใดก็เท่ากับจำนวนนั้นอยู่แล้วเราก็นำ2คูณ2คูณ2ค่ะ2คูณ2เท่ากับ4 4คูณ2เท่ากับ8ค่ะครณของ1 4 8เท่ากับ8ค่ะเราต้องทำส่วนให้เท่ากับ8เศษ1ส่วน1 1คูณจำนวนใดเท่ากับ8 1คูณ8เศษก็ต้องคูณ8ด้วยค่ะบวกเศษ3ส่วน4 4คูณจำนวนใดได้8 4คูณ2 3ก็ต้องคูณ2บวกเศษ7ส่วน8เป็นส่วน8อยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องคูณจำนวนใดแล้วนะคะเท่ากับเราก็นำมาคูณเลยนะคะ1คูณ8เท่ากับ8 1คูณ8เท่ากับ8บวกค่ะเศษ3ส่วน4คูณ2ทั้งเศษและส่วนนะคะ3คูณ2เท่ากับ6 4คูณ2เท่ากับ8ค่ะบวกเศษ7ส่วน8ค่ะเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนำเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ8บวก6เท่ากับ14 14บวก7เท่ากับ21ส่วน8ค่ะนักเรียนสังเกตเป็นเศษเกินใช่ไหมคะถ้าเป็นเศษเกินเราต้องทำให้อยู่ในรูปแบบของจำนวนคละนะคะโดยการนำส่วนไปหารเศษนำ8ไปหาร21ได้เท่าไหร่ ให้ใกล้เคียง 21 ที่สุดแต่ไม่เกิน 21 นะคะ นักเรียนอาจจะวาง 8 ที่เป็นส่วนไว้ก่อนได้เลย ไม่เกิน 21 นะคะ ใกล้เคียง 21 ที่สุดมีไหม 8 1 8 8 2 16 8 3 24 ถ้า 24 มันเกินเราก็ต้องถอยกลับมาเป็น 8 2 16 ค่ะ 16 เหลือเศษเท่าไหร่จึงจะได้ 21 16 เหลือเศษอีก 5 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบได้ว่าเชือกทั้ง 3 เส้นเมื่อนำมาวางต่อกันนะคะ จะได้เชือกยาว2เศษ5ส่วน8เมตรนั่นเองค่ะ ตอบงองูค่ะต่อไปในตัวอย่างที่2นะคะ ต้อมมีเงินเศษ3ส่วน5ของติ๋ว ติ๋วมีเงินเศษ5ส่วน7ของเล็ก ถ้าเล็กมีเงิน 1,274 บาท ต้อมมีเงินเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามคือต้อมมีเงินเท่าไหร่ แต่ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบ เราต้องมาหาก่อนว่าติ๋วมีเงินเท่าไหร่ เพราะก่อนที่เราจะหาคำตอบได้ ต้อมมีเงินเศษ3ส่วน5ของติ๋ว แต่ติ๋วเนี่ยเราไม่รู้ว่าติ๋วมีเท่าไหร่ โจทย์แค่บอกว่าติ๋วมีเงินเป็นเศษ5ส่วน7ของเล็ก ถ้าเล็กเขาให้ ถ้าเล็กโจทย์ให้มาแล้วคือ 1,274 เราก็นำเศษ5ส่วน7คูณของคือคูณนะคะ ด้วยจำนวนเงินของเล็กคือ 1,274 เราจะได้จำนวนเงินของติ๋วออกมานะคะ ตัดทอนค่ะ 717 7ตัด12 ได้ไหมคะ ได้ 717 นะคะ 717 เหลือเศษอีก5 57 7หาร57 7 8 56 เหลือเศษอีก 1 7หาร14 7 2 14 นะคะ ทีนี้เมื่อไม่มีตัวใดหารลงตัวแล้วก็นำมาคูณได้เลย ก็เท่ากับ5คูณ182 ใช่ไหมคะ นักเรียนคูณทีละตัวเลย5คูณ2เท่ากับ10 ใช่ไหม ใส่0 ทด1 ใส่0 ทด 1 5 8 40 บวก1เป็น 41 ใส่1 ทด 4 5 1 5 บวกอีก4 เป็น 9 ติ๋วมีเงิน 910 บาทค่ะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วนะคะว่าติ๋วมี 910 บาท เราก็มาหาสิ่งที่โจทย์ถามกันค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือต้อมมีเงินเศษ3ส่วน5ของติ๋ว ต้อมมีเงินเท่าไหร่ค่ะ ต้อมมีเงินเศษ3ส่วน5ของติ๋ว เศษ3ส่วน5ของคูณติ๋วก็คือ 910 บาทค่ะ มีจำนวนใดที่หารลงตัวบ้างก็หารได้เลยนะคะ 5 1 5 5 หาร 9 ได้ 5 1 5 เหลือเศษอีก 4 เท่ากับ 41 5 8 40 เหลือเศษอีก 1 5 2 10 จะได้ 3 คูณ 182 3คูณ2เท่ากับ6 3คูณ8เท่ากับ24ใส่4ทด2 3คูณ1เท่ากับ3บวกอีก2เป็น5คำตอบคือต้อมมีเงินเท่ากับ546 บาทตอบขอไข่ข้อที่2ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการบ้านนะแม่มีเงิน 2,500 บาทแบ่งให้ลูกคนแรกเศษ1/5ลูกคนที่2ได้เศษ2/5ที่เหลือเป็นของลูกคนที่3ลูกคนที่3ได้เงินเท่าไหร่ นะคะให้นักเรียนลอกโจทย์ด้านบนลงในสมุดเขียนวิธีคิดนะคะว่านักเรียนคิดอย่างไรแล้วก็หาคำตอบเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็ถ่ายรูปอัพลงในอัลบั้มแบบฝึกคณิตศาสตร์นะคะแล้วก็คุณครูจะตรวจและให้คำตอบค่ะ